กราบสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครับ ชาว Trading Card Game นะครับ วันนี้พบกับการ์ดเกมชุดใหม่อีกแล้วนะครับ กับ Magic the Gathering นะครับ Outlaws of Thunder Junction นะครับ โอ้โหวันนี้มากับ Collector นะครับ กล่องละประมาณ 9,000 กว่าบาทแล้วกันอะ 9,000 กว่าบาทมี 12 ซองนะครับ แน่นอนอยู่แล้วนะฮะว่า แบบนี้ไม่ใช่การ์ดธรรมดาครับ เป็นการ์ด Collector ที่จะมี art แบบต่างๆนะให้ได้แบบว่าเช็ค ให้ได้แบบว่าสะสมนะฮะก็จะมีราคาสูงกว่าแบบธรรมดานิดหน่อย นิดหน่อยเองอะแต่ราคากล่องแพงกว่าเยอะ <laughs> โอเค เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยดีกว่านะครับ กับนี่ Magic the Gathering ชุดใหม่นะครับ ว่าออกวันไหนออกวันที่ 12 เมษายนต้อนรับสงกรานต์นี่ครับเป็นธีมคาวบอยนะครับ ถือปืนฉีดน้ำเอ้ยไม่ใช่ ถือปืนเวทมนต์ <laughs> ก็คราวนี้ก็เข้าไปอยู่ในโลกใหม่นั่นเอง โลกใหม่แบบว่าตามหาสมบัติตามหาวอลนะครับ ก็จะมีเนื้อเรื่องมีแผนการอะไรตรงนี้อะไรเราลองหาอ่านได้นะครับ ตามเว็บนะฮะก็จะมีหลายๆคนที่แปลไว้แล้วนะฮะก็ลองเช็คดู โอเคเรามาเริ่มกันดีกว่านะกับซอง collector นะฮะมาเริ่มเลยครับ นี่ฮะหน้าปกเป็นหัวหน้าโจรของเรานะครับ โอ้โหทำไมซองดูยับยับอย่างนี้เราจะรอดไหมเนี่ยกลิ่นนี้เค็ม <laughs> เค็มแน่นอนนะฮะมาชุดนี้นี่ ถ้าเป็นเปิดแบบว่า Play Booster นี่มีโอกาสลุ้นได้ถึง6 rare เลยนะครับ เพราะว่ามีการ์ดที่เป็นพิเศษนะครับ พวก Big พวกฟอร์มดูไอพวกวอลอะไรพวกนี้นะฮะ เป็นรางวัลมาเริ่มเลยนะฮะ กับโทเค็นนะฮะ อันแรกเป็น rare ก่อนเลย โอ้โห Isonite Foil Isonite Foil นะฮะโอ้โห049นะครับ อันนี้ก็เป็นอะไรเนี่ย OTP แล้วก็ rare อีกแล้วนะครับ Void Slime ก็ OTP เหมือนกันนะฮะ โอเค นี่การ์ด Commander Tower Winder LM โอ้โห มาเลยครับ Big Score นะครับ เป็นอะไรเนี่ย Tarnation Vista นะครับ Mythic ใบแรกมาเลยนะซองแรกนะครับ แล้วก็ rare เป็นอะไรเนี่ย Pillage the Box นะครับ ดู top X card จากกองนะครับ แล้วก็ โอ้ เอา X Double Number Land you control เอาขึ้นมือ เอ๊พลอตได้ด้วย พลอตไล่3หมดแล้ว Uncommon เป็น Repulse Back for more จะเห็นว่าการ์ดพวกนี้มีเพิ่มเติมเนี่ยบล็อกนี้มี 4 ใบนะฮะ ก็จะเป็นพวก art พิเศษ land แล้วก็หมดแล้วเป็น Uncommon นอนนอนนอนนโอเค ไปซองที่ 2 กันเลยดีกว่า ซองที่ 2 ตอนนี้เราได้ 1 ซอง 1 mythic นะครับ rare เป็น 1 2 3 4 5 ตามมาตรฐาน 5 rare แน่นอน ชัวร์ ออกมาอุ้ย โอ้โห หลุด <laughs> การ์ดหลุด การ์ดมันหลุด หลุด อดลุ้น <laughs> อดลุ้นมาเลย เราได้ <laughs> special guest foil นะฮะเป็น Desert นะครับ โอ้โห ปวดหัว หมดลุ้นแล้วหมดลุ้นตั้งแต่ซองสองเลยเหรอ สุดยอดจริง ตึงเลย ตึงเลยฮะ โอ้โห นี่ครับ Impish Chef นะครับ เปลี่ยนเป้า spell โอ้ย Collect the Cage นะครับ เป็น Big Score ช่องนี้ช่องเป็น Big Score Big Score Big Score อย่างเดียว Rock Sand Star Fall ครับ Bury the Garden เอา ฝังในสวน ฝังศพชั้นนี่แหละ Essence Capture ครับ แล้วก็ land ชุดนี้ land Full Art Foil เนี่ยจะเป็นแบบ symbol ตัว เขาเรียกว่านะ mana อยู่ตรงกลาง สวยงามมากนะครับ นะเราเห็นอันนี้เป็น plain แล้วลองดูเป็น island เนี่ยเห็นไหมจะเป็นวงรูปน้ำ สวยงาม คนชอบเก็บก็ ชอบใจแน่นอนนะชุดนี้ land ดูแบบมีดีไซน์เหมือนชุดโปเกมอนอะไรเงี้ยเหมือนชุดที่เป็น land คล้ายๆ land โปเกมอนเป็น symbol ลอยๆนะ ชุดนี้ก็เป็นแบบ symbol แอบอยู่ ในวิวอีกทีหนึ่งก็ดูดี หมดแรง หมดอารมณ์ <laughs> หมดแรงหมดอารมณ์กับใบนี้จริงๆเลย โอ้โห เขาเรียกว่าอะไรนะ ถ้าเปิดได้ขอเป็นใบอื่น <laughs> ได้ใบนี้นี่ช็อก โอ้ ขอเพิ่มอีกใบครับ ขอเพิ่มอีกใบได้ไหมครับ <laughs> โอกาสออกก็ น่าจะน้อยอยู่นะ1 ใน 3น่าจะ1 ใน 3บล็อก หรือยังไงเนี่ยสักอย่างผมจำ ไม่ชัวร์เนาะ โอเค Path โอ้ Path to Exile ผมมันดูวิงวิกวิงวับขอบเขิบกรอบ สวยงาม เดี๋ยวไปใส่ดีกว่า Path to Exile เขาไม่ได้เก่งเนาะเอ้ยอ่ะ นี่ Declare นะ Declare เดี๋ยวไปใส่ deck ดีกว่าอึ๊บ Gateway Fixer นะครับชึบ อะไรเนี่ย Freestrider Lookout เอาไปสองใบติดกันคือ <laughs> โอ้หมดแรง Fling โอ้โห สวยดี ไปอยู่นี่เลย อยู่ด้วยกันไปเลย <laughs> Fling แล้วก็ อะไรเนี่ย Terminal Agony นะฮะ แล้วก็ land นี่ดู Swamp ซะก่อน เห็นไหม มันจะมี symbol ตรงกลางงดงามนะ สวยงาม น่าสะสม อ๋อจริงๆ ใบธรรมดาก็สวย แต่พอเป็นฟอนต์มันจะสวยกว่าเดิมเนาะส่วนใหญ่ ซองที่ 4 แล้วซองที่ 4 ซองที่ 4 ที่ Special Guest ออกไปแล้ว มันช่างทรมานยิ่งนัก <laughs> โอ้โห แต่เราได้ Big Score Mystic ไป 2 ใบแล้ว ใบธรรมดายังไม่ออกสักใบนะฮะ โอ้ย ออกมาเลยเป็น rare โอ้โห Siphon Insight Siphon Insight Electro Dominance Angel of Indemnity นะครับ Claim Jumper แล้วก็ M เป็น <laughs> อะไรเนี่ย Territory Folk ลงในสนามแล้วถ้าเกิดเราร่ายมันมาเนี่ยนะ ให้ Exile ครับ Target Artifact or Land แล้วได้ skill ได้ Active Ability ทั้งหมดนะฮะ ของการ์ดที่เรา Exile ไปนั่นเองนะฮะ Exile Deceive Deny Murder โดนยิง นี่แรงอีกแล้ว โอเค common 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 เหลืออีก8ซองนะ8ซอง เหลืออีก8ซอง มา Thunder Junction ไหนเราจะได้แบบอะไรนะ พี่เจสไหม หรือว่าหนุ่มโอโก้ได้ไหม Mercenary แทบจะทุกซอง M เป็น โอ้ Lotus Ring นะฮะ เป็น Big Score นะครับ foil ฟูฟอยมาเลยด้วยนะว่า Lotus Ring เขาไม่ยากไม่ยาก <laughs> พูดไม่ถูก มันใช้แบบ <laughs> ลงคอมเมนต์แล้วกัน โอเค อะไรเนี่ย โอ้โห อันตมิตัม มี Cruel Ultimatum นะครับ ตั้มปึ๊บ อะไรเนี่ย Grave Robber แล้วก็เป็น ไลล่า Undefeated Slingshot Slickshot อ้าว ได้ big แล้วปึ๊บ เงียบเลยกู Pest Control นะ เป็น Big Score แบบกรอบธรรมดานะ ไม่ใช่กรอบแบบเมื่อกี้ ถือว่าได้ Mystic Foil 2ใบในซองเดียว โอเค ตอนเปิดเรายังไม่ได้เช็คราคานะครับ แต่เดี๋ยวพอถึงเวลาตัดต่อเราจะเก็บราคาไว้แถวๆนี้ น่าจะเห็นกันแล้วล่ะ ชึบ Back for more อะไรวะเนี่ย Retribution Fierce Retribution แลน่านี่คราวนี้เป็น Forest บ้าง Forest ก็จะมีต้นไม้อยู่ตรงนี้นะ Forest Symbol ตรงกลางแม่แอบสวยงามเบาๆ ว่าแต่ Fast Land มันไหนหมดยังไม่เห็นสักใบเลย <laughs> โอเคเหลืออีกเท่าไหร่เนี่ย7ซอง เข้าสู่ซองที่6แล้วครับผมซองที่6ซองที่6ซองที่6 Special Guest ออกไปแล้วนะครับ เป็น Desert เผื่อใครกด skip ข้ามดูซอง 6 โอ <laughs> เค Mercenary โอ้โห Leyline Binding foil แบบกรอบนี้ด้วยงอ <laughs> โอ้โห ขึ้นเป็น mythic แล้วด้วยนะ เออ ไงล่ะ ช่วงนี้เปิดได้ Leyline บ่อย ไม่ว่าจะเปิดได้ซองนั้นซองอันนี้ขนาดซอง promo ได้ Leyline โอ้โห Decimate แล้วก็แล Vengeful Regrowth นะครับ Vengeful Regrowth อาคูแล้วก็ เฮ้ย Big Score เป็น mythic อีกแล้ว Harvester of Misery นะฮะ Menace 5-4 ไล่ 5 นะครับ Enter the Battlefield ทุกคีเอ้ย Other Creature get -2/-2 clear board อ๋อ discard ปุ๊บถ้า discard แล้วแบบว่า Other Creature นี่คงเพลินเนาะแบบ channel เลย <laughs> โอเค Savage Smash อะไรเนี่ย Hippo Hip Hypothesis Hypothesis Iceland Land ของโอเคซองที่7แล้วซองที่7ซองที่7ซองที่7เอ้ยชะเอ้ยชะซองที่7แล้ว Lucky Seven หรือเปล่า มาซิเนี่ยพูดถึง Fast Land ก็มาแล้ว เป็น Booming Mart นะครับ อันนี้เป็น art ต่อกันด้วยนะ art ที่มันแบบต่อกันเป็นแถบๆ เก็บไว้สะสมสวยดีนะ จริงๆแล้วนะ เอ๊ะมีแล้วครับ โอ้ย Mindbreak Trap เออ ออกเป็นการดู Mindbreak Trap มา โอเค เราไปใส่ deck เอาไปใส่ deck สบายเลย นี่ในตัว Play Booster ก็ออกเหมือนกันนะ เวลาเรา draft หรือว่าเรา Pre-release ออก Mindbreak Trap ออกแบบ Mana Drain นี่คือเจ็บใช้ได้เลยแล้วแบบโอ้โหแบบเพลิน <laughs> คงจะเพลินมาก ราคาดีเหลือเกินนะฮะปึ๊บ Three Step Ahead เอ๊ะมีแล้ว อะไรวะเนี่ย <laughs> Giraffe นะครับ Giraffe Giraffe the Fellwar Fellwright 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 Fell Fed Fed เออ <laughs> โอเค ถ้าเรา cast spell ใน turn ตัวเองนะครับ นอกจาก spell แรกไปแล้วให้สร้าง 2/2 Blue Black Zombie นะครับโอ้ถ้าซอมบี้ลงมาแล้ว โอ้โอ้โหบวก1ใส่ซอมบี้ทุกตัวด้วย สวย อ๋อ บวก1ใส่ซอมบี้ที่ลงมาใน turn นี้ แป้วนึกว่าทุกตัว แป้ว แป้ว <laughs> Clear shot ไอ้ land เหมือนจะดีแล้วก็ไม่ดี เหมือนจะดีแล้วก็ไม่ดี <laughs> โอเคซองที่7ซองที่7มา เอ๊ะไม่ใช่ซองที่7ซองที่8แล้วครับซองที่8ใกล้แล้วครับ ใกล้จะหมดแล้วครับ เหลืออีก4ซอง โอเค มาเหลือ4ซอง Treasure Rare Step Between World โอ้ Shuffle โอเค เอาทั้งมือ แล้วก็ graveyard เข้ากอง แล้วก็ โอ้ เขาให้เมียทุกคนต้องไปเดี๋ยว <laughs> โอ้โห เกือบดีแล้วเชียว เกือบดีแล้วเชียว เกือบดีแล้ว ถ้าสั่งทุกคนได้จะดีเนี่ยเป็นเมนะ โอเค BW M อีกแล้ว อะไรมาเนี่ย อ๋อ เป็น Commander นะครับ เป็นยูมา Proud Protector แล้วก็เป็น โอ้ TJ อะไรเนี่ย กบเหรอ อ๋อ กบมี Saddle นะฮะ Saddle ก็คือต้องหาตัวมาขี่ <laughs> ฟึบ อะไรเนี่ย มาเซซ่า หมดแล้วปะ หมดเลย อยู่ Hidden Light โอเค เอ้ย ผิดกอง <laughs> เหลือ4ซอง 4ซองสุดท้าย ช่วงนี้นี่การ์ดออกพร้อมกันหลายการ์ดแล้วกันนะฮะ Magic ก็ออกพร้อม Battle ตลิ่งชันนะ แล้วสิ้นเดือนนี้ก็จะมีไอ้นี่ด้วยนะ โปเกมอนชุดใหม่ด้วยนะครับโอ้สุดยอด เดือนนี้เป็นเดือนแห่งการออกการ์ดจริงๆ มีหลายอย่างออกมากๆ ออกพร้อมๆกันหมด ปึ๊บ เอ้ย <laughs> นี่คือเขาเรียกนะ เหมือนกับว่าเป็นใบปิดประกาศจับ เป็น wanted นะฮะ อะไรวะเนี่ย เคียเวก The Punisher นะ สวยดีนะเนี่ย โอ้ สวยใช้ได้ เดี๋ยวดู center หน่อยเต็งตรงไหม center ตรงไหม <laughs> โอเค 3 2ดำ ได้ 3 3 2ดำ 1 red นะฮะ ได้ 3 3 โอ้ ถ้าเกิดทำชั่วปุ๊บ commit a crime นะฮะ exile up to target black card from your graveyard แล้ว copy นะ แล้ว cast copy จะต้องจ่ายค่าไล่ใช่ไหมว้า ถ้าเกิดทำแล้วเสีย2 life ก็ดีมั้ง เท่ดี ได้ความเท่อะ เนาะ แต่ก็เท่จริงแหละ เอานี่กัน โอเค Siphon Insight ไม่เท่ ไม่เท่ Lock and Load M อีกแล้ว โอเค ไม่โอเค หรือโอเคดีวะ <laughs> อะไรวะเนี่ย Big Score ครับ Exoteric Duplicator เหรอ ถ้า sac หรือ ถ้า sac มันหรือ sac another artifact จ่าย2 if you do to ตอน end step ได้ โอ้ ถ้าเรา sac เอ้ย ดีเหมือนกันนะเนี่ย if you do แล้วได้ beginning next end step ได้ token เลย สมมติเรา sac Jeweled Lotus ไปเราได้ Jeweled Lotus มาใหม่ โอเคนะ เออ เออ มันดูดีเหมือนกันนะ เออ เรา sac Jeweled Lotus นะ เรา sac Lotus Petal ไปนะ sac Lion Diamond ไหม เจ๋งเป้ว โห อะไรวะเนี่ย Stinger Back Terror นะครับไม่ใช่ Terror ตะพีกเหรอจ้าลูก อยู่เลยนี่หว่าหมด <laughs> Inner Light ไทอันอะไรเนี่ย Thailand Score หมดเหลืออีก3ซองนะตอนนี้เราได้ อะไรนะ เราได้Desert เป็น Special Game นะครับแล้วก็ได้นี่เลย ใบประกาศจับแล้วเป็น เคียวเวก เหลืออีก3ซองโอ้โห แล้วได้มาเบรกแท็บไปด้วย1ใบดีใจดีไหมมาเบรกแท็บ1ใบเลยนะเว้ยโอ้โหสุดยอดไปเลย ป๊าดโถ ขอแรงๆหน่อยนะครับพี่น้องขอแรงๆหน่อยครับ ม้าไปดิ <laughs> Unicorn Pony คุณได้รับ pony 1ตัวนะครับ pony โอ้โหแล้ว Sphere แรกแล้ว แคคตัส <laughs> แอนนี่จอยอัพนะครับ แล่ ไทยวาคีนเพอร์เฟกช็อต ยิงแจ่มฮะ ฮาร์ดเลดพิเลตทอร์นาโดทอร์เนโด เหลืออีก2ซองสุดท้าย2ซองสุดท้ายนี่มันจะเกิดอะไรขึ้นได้บ้างนะเนี่ย รู้สึกว่า M ก็ออกเยอะเหมือนกันนะครับตอนนี้ อาจจะไม่มีหวังแล้วหรือเปล่าเพราะว่าการที่คิดว่า น่าจะออกยากๆออกหลังๆเนี่ยมันออกไปแล้วอย่าง Special Guest หรือว่า Wanted เนี่ยไอ้ใบประกาศจับเนี่ยMost Wanted Mercenary ทุกซองละมั้งแล้วโห อะไรวะเนี่ย Omega Spectre of Second นะ deal combat damage แล้ว You get upkeep after this phase เฮ้ย <laughs> เราจะได้ทอยคลิปเอ้ยไม่ใช่ <laughs> ทอยคลิปมากขึ้น ปึ๊บอะไรเนี่ย M ด้วยแป๊บนึงนะ Clam กับ Punishment Clam กับ Punishment เป็น M ซะด้วยนะครับเนี่ย แล่ Death Before Sunrise ใต้ก่อนเช้า ล็อกแซนอีกแล้ว Starfall Servant แร่ใบสุดท้าย Another Round นะครับ Exile any number of creature you control Blink then return them battlefield แล้วก็ทำใหม่ X ครั้งนะครับจ่าย X 2รอบ เราจะตึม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 ไปนะฮะ X ครั้ง <laughs> Murder ฟอยสวยดีเนาะควันควันเมฆสวยมากครับ ชุดนี้ทำฟอยสวยพวกไอเนี่ยพวกไอเขาเรียกว่านะ ลืมไอพวกไอเนี่ยเขาเรียกว่าหนังสือพิมพ์ป่ะเป็นเหมือนหนังสือพิมพ์อะ พาดหัวข่าว Fling Swamp โอเค ซองสุดท้ายแล้วไม่รู้จะมีอะไรเหลือให้ใช้มั้ง หรือว่าเหลือให้ตื่นเต้นไหมนะ เดี๋ยวมาลองดูกันดีกว่า แล้วเดี๋ยวจะสรุป rare กับ mythic ให้ดูท้ายคลิปพร้อมราคานะครับ เทียบกับเว็บหลักเราที่เราเทียบกันแหละ อีกรอบหนึ่ง ว่าจะเจ๊งหรือจะรอดตายมากับ rare Reanimate Reanimate rare อีกแล้วนะครับ Feel the Mighty rare ต่อไป โอ้โห We Ride a Dawn แล้วก็ rare อีกแล้วครับ รู้สึกบาร์การ์ดมันจะซ้ำๆกันนะ Period the Box เราก็ได้ไปแล้วนะครับเนี่ย rare สุดท้ายครับเป็น Great Train Heist นะครับหมดแล้วนะครับ โอ้โห เรียบร้อยนะฮะกับ Collector Booster นะฮะกับ Outlaw of Thunder Junction นะครับ เดี๋ยวเรามาสรุปให้ดูกันก่อนว่าเราได้ Mythic ไปกี่ใบ โอเค เรามาสรุปกันดีกว่านะครับว่าเราได้ Mythic กี่ใบนะตอนนี้เราได้ Mythic ที่เป็น Big Score นะครับ 1 2 3 4 5 6 7 นะ 7 ใบนะครับมี นี่นะ Esoteric Duplication นะครับ Harvester of Misery นะครับ Pest Control Territory Folk นะครับ อะไรเนี่ย Tarnation Vista Collect Cage นะ Collector Cage แล้วก็นี่ครับ Lotus Ring นะฮะ Foil นะฮะ <laughs> Lotus Ring นะฮะ โอเค เดี๋ยวก็ได้นี่ Collector ไอตัวไอเขาเรียกว่านะCommander นะฮะหนึ่งตัวนะ เป็นเนี่ยยูมานะ Prowler Protector นะครับ แล้วก็โอเค ก็ไปเป็น Breaking News Breaking News เราเป็น Leyline Binding Foil นะหนึ่งใบนะครับ แล้วก็นี่ Mindbreak Trap นะครับ แล้วก็นี่ครับผม Clown แล้วก็ Punishment นะฮะ ส่วน OTJ เนี่ยใบธรรมดาเลยเราได้แค่นี่นะฮะ จีราฟนะครับ แล้วก็นี่ได้ตัวเขาเรียกว่าอะไรนะMost Wanted เนี่ยเหมือนแบบใบประกาศจับหนึ่งตัวนะครับ <laughs> เป็นคาเบกแล้วก็ Special Case เกลือนั่นเองนะครับ <laughs> Desert แปลว่าเกลือนะครับโอเค ที่เหลือก็จะเป็นเนี่ย rare ทั้งหลายนะครับ ก็ สวยงามครับลองเช็คดูนะในตามร้านการ์ดใกล้บ้านนะน่าจะมีขายอยู่พอสมควรแหละ แล้วก็น่าจะมีล็อตหลังเข้ามาอีกทีหลังสงกรานต์นะช่วงปลายปลายเดือน ลองถ้าเกิดเปิดแล้วไม่หนำใจนะ ลองติดต่อตามร้านการ์ดที่ท่านรัก ใกล้บ้านท่านทุกที่นะครับ อุดหนุนร้านการ์ดนะครับ ช่วยๆกันร้านการ์ดจะได้ มีให้ท่านเล่นต่อไปนะครับ โอเค แล้วเจอกันใหม่นะครับ ชุดหน้าถ้าชอบกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้เรื่องแม็กเก็ต tcg นะครับ ในช่วงเกลือแทนคุณอย่าลืมนะฮะ กดกระดิ่งแจ้งเตือนแล้วมันจะได้เด้งทุกครั้งครับผม สวัสดีครับผม บ๊ายบาย โย